การต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับเรานะครับ ช่องพลายทองเงินนะครับผม โอ้มาถึงก็ทักทายเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผม พ่อใหญ่นะครับผม ก็หลังจากที่นะครับ เรานะครับผม เปลี่ยนสร้อย ให้พ่อใหญ่นะครับผม ได้ยินเสียงเคาะระฆังเลยนะครับ วันนี้ เอฟ ซี ครับผม เงียบเลยครับแผลนิ่งมากเลยครับผม โอ้ใส่โอนหิวกินหญ้าแล้วนะครับผม เพราะว่า เคาะระฆังไม่ดังนะครับผมก็เลย ร้องอ้อนขอกินอย่างเดียวนะครับผมดูครับอ้อนขอกินนะครับผม เพราะว่าทุกเที่ยวจะมีระฆัง เคาะครับอ้อนขอกินหญ้าครับ แต่งวดนี้นะครับผม โอ้ร้อง ขอกินเลยนะครับผม ถึงกับร้องอย่างเดียวเลยนะครับ เอฟ ซี ครับผม โอ้ ไอแรงจังนะครับผม นี่นะครับ หลังจากที่เรา ใส่ สร้อยขาให้พ่อใหญ่ใหม่โอ้ ไม่มีเสียงเลยนะครับพ่อใหญ่วันนี้ ดีครับไม่รู้จะได้กี่วันนะครับผมพ่อใหญ่ เงียบเลยครับไม่มีเสียงมีอะไรเลยครับผม ตอนกลางคืนนี่เวลานอนครับไม่มีเสียงระฆังนะครับ คืนนี้ก็คอยดูกันครับว่า จะเงียบแค่ไหนนะครับผม โอ้หิวกินหญ้าเลยนะครับพ่อใหญ่ สวัสดีอย่างเดียวเลยนะครับผม
ไม่เคาะก็ให้กินพ่อใหญ่
โอ้ครับขอกินอย่างเดียวเลยครับผมเพราะว่าเล่นระฆังไม่ได้นะครับ
<laughs> โอ้ น่ารักเลยพ่อใหญ่อ้อนน่ารักเลยนะ
โอ้อ้อนเลยครับอ้อนน่ารักเลยนะครับผม
เสียงเพราะเลยนะ
โอ้นี่นะครับ ดูครับ
จะ
หิวแรงหิวแรงแล้ว
ปกติถ้าหิวแบบนี้จะไปเขย่าโซ่
โอ้
ถ้ายังไม่ให้ ยังไม่ให้นี่จะ จะหันไปเขย่าโซ่
อันนี้ก็ไม่รู้ร้องอย่างเดียวนะครับผมหันไปหันมาครับ เห็นมีคนอยู่นะครับผม เรียกร้องความสนใจครับ ดูนะครับผม หิวหรือยังครับหิวหรือยังโอ้หิวแล้ว หิวเลงไหม โอ้หิวเลย เลงแค่ไหน ฮะ โอ้แรงมากแล้วย่าให้เพยกินหน่อยครับผม เดี๋ยวจะน้อยใจนะครับผม
ไม่เขย่าก็ได้กินพ่อใหญ่แต่ว่าพ่อใหญ่เขย่าบ่อยไม่ได้กลัวโซ่ขาด
รู้ไหม วันนี้แล้วก็ เลยคิดหาวิธีใหม่ครับเลยเอาเชือกมาใส่ครับผม เพราะว่าพยายข้อระฆัง บ่อยเกินไปครับผมกลัวจะขาด
จะขาดโซ่อะ
ขาดโซ่นะครับก็เลยใช้ วิธีใหม่ครับโดยการเอาเชือกมาใส่ครับผม
คนเดียวเลยจ้า
นี่กินแล้วครับพ่อใหญ่ โอ้ ดูครับ กินเอากินเอาเลยครับ วันนี้ แล้วก็ถักเชือกกัน ครับท่านพญาเมานะครับผมโอ้ เล่นกันจน ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับผม ว่าเชือกใหญ่นะครับผม ก็คุ้มค่านะครับผลงานที่ออกมาก็ดีครับผม ไม่ค่อย ได้ยินเสียงเคาะระฆังเลยครับผมก็โอเคมากเลยนะครับ ก็ขอให้เป็นแบบนี้นะพ่อใหญ่นะ ไม่ต้อง แกว่งสู้แกว่งอะไรก็ให้กินเหมือนเดิมนะครับผม ไม่ต้องเคาะบ่อยก็ได้ระฆังอ่ะ เดี๋ยวโซ่จะขาดรู้ไหม เพราะช้างเยอะด้วยแถวนี้มีแต่ช้างนะพ่อใหญ่ โอ้ ตอนนี้ก็ล้างแผล ให้แผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม บรรยากาศยามเย็นๆนะครับผม ที่หมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับโครงการค้นอาณาจักรนะครับผม ช่วงนี้ก็เริ่ม ไม่ฝนอีกแล้วครับสองวันสามวันแล้วครับฝนไม่ตกครับช่วงนั้นฝนติดกันสองวันนะครับ โอ้โห ออกไปไหนไม่ได้เลยนะครับ เอฟ ซี นี่ก็ ท้องฟ้าก็โล่งแล้วครับผมนี่ครับ โล่งเลยนะครับ ฟังเสียงกินหญ้าครับอร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ทุเรียนที่เราปลูกไว้นะครับผม ข้างหลังบ้านนะครับผม มีสองต้นนะครับผม มีต้นกล้วยด้วยนะครับ นี่นะครับ กล้วยครับหอมทองครับผม นี่นะครับหลายต้นอยู่นะครับขยายพันธุ์ไว้ ปลูกไว้กินเองนะครับผม นี่นะครับ นี่จะเป็นต้นทุเรียนนะครับผมสองต้นนะครับ นะครับปลูกไว้ครับผม ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับ เดือนหนึ่งแล้วครับเริ่ม ออกยอดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับนี่ ครับ นี่เป็นต้น น้อยนานะครับสองต้นนะครับผม ปลูกไว้กินเองนะครับผม เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ นี่ก็กำลังปลูกใหม่ต้นกล้วยสองต้นนะครับ นี่ครับหอมทองครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับวันนี้ ที่เรา ถักครับถักเชือกครับทำ สร้อยขาให้กับพ่อใหญ่ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับวันนี้ ใหญ่ก็ไม่เคาะระฆังไม่เคาะอะไรนะครับผม ก็ถือว่าดีมากเลยนะครับ ก็ยังไม่แน่นอนครับว่า จะไม่เคาะระฆังอีกกี่วันนะครับผม เอฟ ซี นะครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม รับชมกันพอสมควรแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม